มาใหม่คันข้อสวยนะครับกับเจ้า Honda CRV ปี 2015 นะครับ รุ่น 2.0S นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 150,000 กิโลเองครับ ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดง1.4 ล้านแพงมากครับ เป็นมือ 2 วันนี้ขายเพียง 438,000 บาทครับ ไฟหน้าฮาโลเจนโคมเดิมจากโรงงาน กระจังหน้าโครเมียมตัดสีดำเงา โครงสร้างเดิมจากโรงงาน ล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานยางมิชลินปี 2024 พร้อมดิสเบรก4ล้อ ไฟเบรกฮาโลเจนโคมไฟใส่กิ้ง เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ 2 จุด ด้านหลังกว้างเก็บของได้เยอะพวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control คอนโซลเดิมสภาพเหมือนใหม่ แอร์ manual ใช้งานง่าย เกียร์ออโต้ขับสบาย เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า ภายในกว้างนั่งได้เยอะ แอร์หลังมีมาให้ ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ ออปชั่นจัดเต็ม เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีน็อตไม่เคยถอดซอกในเดิมจากโรงงาน ซุ้มหัวโช้คเดิมซีลกาวอยู่ครบ ฝาโปรงเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่7,000ปลายๆเองครับกับเจ้า CRV คันนี้นะครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ที่สำคัญนะครับผมคันนี้สามารถผ่อนได้นาน84งวดนะครับ และคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเลยครับ ไม่พอนะครับ เรารับประกันโครงสร้างว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับ ถ้าใครชอบสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยครับ